ช่วยช่วยแหกไอ้ทางขาออกหน่อยได้ไหมครับ
เออ
ไม่ต้องเกรงครับ
มันเกร็งอะค่ะหมอหมอช่วยหน่อยนะคะ
ครับพร้อมกันแล้วครับหนึ่งสองสาม โอ้โห เต็มตาเลยมีแลบลิ้นให้ด้วย
อ่า
อืม คุณแม่พร้อมไหมครับ อืม หมออาจจะ เป็นหมอแผนโบราณนะครับมันก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากครับแต่ใช้ มือหมอล้วนๆเลย
อ่า จะดีเหรอคะ
ดีดีดีสิครับไม่เจ็บไม่ปวด หมอจะตรวจแล้วนะครับ เจอเจอแล้วครับเด็ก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 กลับหัวแล้วครับคุณแม่ เออโอ้โห ผม ดกหนาฟูมากเลยครับ
โอ๊ย
กำลังเป็นตอเป็นตอเลยครับ
<laughs> ไม่ใช่มั้งคะหมอ
อะอะไรไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หัวเด็กหมอนั้นหมอย
เออ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงขออภัย